สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีริมโขงครับพี่น้องครับนี่จารย์หลอยมาฮอดแล้ว น้ำโขงลมเย็นวีวีพี่น้องครับ ยามหนาวนะครับ พี่น้องเพิ่นว่าให้พามาเบิ่งน้ำโขงแหน่เด้อ เป็นจังไดยามหนาวว่าซั่น เพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ย ก็เลยพามาครับพี่น้องครับ นี่ ก่อนสิไปซื้อตลาด โอ้ ก่อนสิไปซื้อของป่าอยู่ตลาดริมโขงนะครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศครับ ลมหนาว ลมหนาวโดดมาจากฝั่งพี่น้องทาง สปป.ลาวเฮาครับ โดดทวนๆ มาพี่น้องครับ โอ้ย หนาวแฮงนะครับ เบิ่ง สังเกตเบิ่งลมต้นไม้นะครับ ปลิวเบิ่มๆ นะครับ อันนี้คือสุดเขตแดนสยามของอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลนะครับพี่น้องครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องเพิ่นว่าถ่ายเบิ่งท่าเรือท่าหยังแหน่เด้อพุ้นครับ ท่าเรืออยู่ทางพุ้นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหม่องที่ปักหมุดนะครับ ที่ผู้ใดมาเที่ยวก็ต้องมาถ่ายรูปมุมนี้นะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยพาไปย่างเบิ่งก่อนสิไปเบิ่งของตลาดพี่น้องครับ ไป แวะคราวหนึ่งนะครับ พาเบิ่งน้ำโขงว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย สบายดี สบายดีว่าซั่นนะ อันนี้คือทางออก ทางออกประเทศไทย <laughs> บางท่านถามว่าทางออกประเทศไทยอยู่ไหน นี่ครับ ทางออกประเทศไทยอยู่นี่ครับ <laughs> ทางออกประเทศไทยอยู่นี่ครับ ลงไปนี่ก็จะไปประเทศลาวแล้วครับผม อันนี้คือทางออกประเทศไทยนะครับ บางท่านถามหาทางออกครับ ผมชี้ชัดๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับคือทางออกประเทศไทยครับพี่น้องครับ ชี้ชัดเลยครับ <laughs> เอาจักหน่อย เอาจักหน่อย อันนี้ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เขามาเที่ยวกันตรงนี้นะครับพี่น้องครับ มาถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับ จะเป็นหม่องปักหมุดนะพี่น้องเด้อนะครับ จุดนี้นะครับ มุมถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายสวยๆ นะครับ อันนี้จะเป็นศาลากลางน้ำ ยามน้ำขึ้นเฮาก็สิได้เบิ่งสะดวกสะดวกนะพี่น้องเนาะ ศาลากลางน้ำนะครับ นี่ โอ้ ลมแรงมากเลยพี่น้องเอ๋ย จารย์หลอยยืนอยู่ โอ้ โอ้ ทำไมมันลมแรงอย่างนี้ ป๊าด นี่แหละครับ แฟนคลับ FC เรียกร้องมา จารย์หลอยก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ นี่คือริมโขงเขมราฐนะครับ ขึ้นไปทางพุ้นสิเป็นทางอำเภอชานุมาน ดอนตาล มุกดาหารนะครับพี่น้องครับ ขึ้นไปพุ้นเลยนะครับ อันจุดนี้คือเขมราฐนะครับ แล้วก็หมุนไปทางนี้นะครับ บัดนี้หมุนไปทางนี้ก็สิลงไปทางอำเภอโขงเจียม ไปหาอ้ายกานต์ชัยทางพุ้นนะครับพี่น้องครับ ลงไปทางโขงเจียมนะครับ ไปทางอันสามพันโบกนะครับ ทางนี้นะครับ นะ อ่ะ โอเค พาพี่น้องมาเบิ่งตามคำเรียกร้องแล้ว เพิ่นว่าให้พามาเบิ่งน้ำโขงแหน่ว่าซั่น ไป บาดเนี่ย ไปเลาะซื้อจิโปม แล้วก็ปลาร้าตอนริมโขงนะครับพี่น้องครับ โอ้ หนาวแฮงพี่น้อง ลมแฮงนะครับ เมื่อคืนนี่ก็อากาศหนาว พากันนั่งจี่หนังกินเมื่อคืนนี่สุดยอดเลยนะครับ หนังเค็ม หนังเค็ม ไปกันต่อเลย พาแฟนคลับ FC มาเบิ่งแล้ว ลมหนาวนะครับ ลมหนาวมาแล้ว ริมฝีปากเริ่มแตกแล้ว ไปเบิ่งของป่าต่อพี่น้องครับ บัดนี้เพื่อบ่การเสียเวลา ผู้ใดสั่งหยังไว้ถ้ารับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นหนังเค็ม หรือว่าสิเป็นจิโปม ปลาแดกตอนนะครับ ผู้ใดสั่งหยังไว้ เตรียมตัวรับเลยนะครับ จารย์หลอยจะส่งให้วันนี้แหละนะครับ เพื่อบ่การเสียเวลา ไปกันเลย โอเค พี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับ บัดนี้ฮอดตลาดริมโขงแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาตามเมนูที่พี่น้องสั่งมานะครับ ตามออเดอร์ ตามออเดอร์นะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยเปิดเบิ่งออเดอร์สักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ เท่าที่จำได้ก็มี วันนี้จะมีหนังเค็มเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าปลารดนี่ก็หลายเติบ ปลาย่อนนะครับ ปลาย่อนหลายที่สุดมื้อนี้นะครับพี่น้อง นี่ไง ออเดอร์จารย์หลอยจดมาแล้ว ไป ลุยกันเลย มาแล้ว มาแล้ว กินอีหยังคอมๆ อยู่ผู้เดียวเนี่ย คือเป็นตาแซ่บ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว สำบายดี สำบายดี อุ้ย เนี่ย เนี่ย แมวล่ามาแล้ว แมวล่ามาแล้ว โอ้ย มื้อนี้มีหนูสองตัว เมื่อวานมีหนูตัวหนึ่งพี่น้องครับ ผู้ใดเนาะถามหนูมา บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หนูนาพาโชคมาแล้ว ผู้ใดเนาะถามไม่ได้หนูเมื่อวานเนี่ยครับพี่น้องครับ มาละเด้อ มาละเด้อ หนูเด้อ หนู หนู นี่ครับ สองตัวเลย เมื่อวานมีตัวเดียว วันนี้มีสองเลยนะครับ แสดงว่าใส่บ่วงมันตัวนี้ <laughs> แน่นอน แน่นอน มา เริ่มต้นก่อน บัดนี้เอาตัวนี้ก่อน เริ่มต้นก่อน ปู๊ย มีฮอดบักหอยนาตัวมันนี่ มื้อนี้คือมีบักหอยนาแม่มื้อนี้ เมื่อวานบ่มีเนาะ มื้อนี้มีเนาะแม่เนาะ บักหอยนา บักหอยโข่ง บักหอยปัง หอยขี้กระต่ายนะครับ นี่ครับ บักหอยนาบ้านเราเอง สวยๆ เลยนะครับ โอ้ เมื่อวานมาฮอดค่ำเนาะ ครับแม่ ป๊าดโธ่ บักบวบ ปาด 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 เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวเพิ่นสั่งนี่ซะก่อนนี่ รสน้อย รสใหญ่เนี่ย แล้วก็ปลาย้อนเนี่ย เมื่อวานเนี่ย เพิ่นสั่งมาเยอะ ปลาย้อนเนี่ยเยอะอยู่เมื่อวาน <laughs> โอเค โอ้ย ใส่ผ้าปิดจมูกเว้ายากๆ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเด้อ เบิ่งก่อนปลารดครับ ปลารดมันสิมีมัดใหญ่แล้วก็มัดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนก็ถามมานะครับ มีมัดใหญ่มัดเล็ก อันนี้มัดใหญ่นะครับเนี่ย มัดใหญ่นะจ๊ะ มัดใหญ่ มัดน้อยตัวใดเพิ่น ปลารดมัน อันนี้มัดน้อย มัดน้อยตะเปาะเตะแปะอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นกองเป็นกองอยู่นี่ ปลารดน้อย หนึ่ง สอง สาม โอ้ เฮ็ดเป็นกอง กองละสามมัดเนาะ อันนี้ก็มัดใหญ่ นี่ครับ มัดใหญ่สิเป็นลักษณะนี้ จักไม้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ไม้บ่ โหลหนึ่งพอดีตัวนี้ ป๊าด 1 โหลตัวนี้ เอานับดูสิ 12 ไม้นะเนี่ย ผมว่าผมนับผิดหรือถูกไม่รู้ 10 บ่
สอง สี่ หก แปด 10
โอ้ 10 ไม้ โอ้ 10 ไม้ 10 ไม้วะ ปลาย้อนนำ ปลาย้อน เอาออเดอร์นี้ก่อนนะจ๊ะ คนดี ปลาหลดน้อยเนี่ย15 มัด เนี่ยปลาหลดน้อยเนี่ย15 มัด ปลาหลดใหญ่นี่6 มัดเนี่ย ตัวใหญ่นี่6 มัด แล้วก็ปลายอนนี่19 มัด มัดใหญ่เนี่ยเห็นไหม
เจ้าจะเมาแต่มงเดียวเลยเด้อไอ้ลอย
ตามออเดอร์แม่ใจเย็นๆตามออเดอร์อย่าฟ้าห้องใส่ลูกเถอะ <laughs> ลูกผมมีสมาธิ <laughs> ทางนั้นก็ดีห้องใส่ดีดีดอก ครบไป
เนี่ยเจ้าบอก
เอา อันนี้19 มัด อันนี้6 มัดมัดใหญ่เนี่ย มัดน้อยเนี่ย15 มัด แล้วจะไปหาอยู่นะคุณแม่เด้อใจเย็นๆฮะ
ห่อกระดาษ ห่อกระดาษจะบอก
มันหลายเจ้าไง มันหลายเจ้าแล้วเนี่ย
เฮ็ดจังไหนห่อไผห่อมัน
ห่อกระดาษก็ได้หรือว่าจะใส่ถุงก็ได้
ห่อไผห่อมัน
จ้า เอาสิเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็จะเอาถุงไปห่อเอาเอง ง่ายๆดิจ้า จ้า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  ใส่ละอีเมลเราเอื้อนยังก็ว่ากัน เฮล เติมเติมเต้าเต้า ให้มาเอายังว่าสั่น
ไอ้มาหมกม่วงไปกินกับข้าว
โอ้ยบักม่วงเขาเนาะบ้านเขากินก็บ่เบิด สั่งแต่ว่า นี่บ่หนังนี่บ่เอิ้นมาเอาหนังนี่บ่เฮล
จะไปขึ้นรถให้6 มัดเนาะ
เอิ้นมาเอาหนังบ่
โอเคป่ะคะ
6 มัดติห้วย เอา6กับ6สั่น
น่า
พี่น้องในเว้าง่ายก็อย่างนี้ตัว6กับ6สั่นเอา
ได้พี่น้องว่าท่านเห็นหน้าพี่น้องอยู่
ขายบ่เบิดก็ซื้อมาจีกินกันนี่ล่ะ
โอเคค่ะเอินเด้อเอินเด้อ
เฮ ว่าซั่น ครบไปเนี่ยเอาถุงละ3
นั่นเดนั่นตั้งนานจะนั่นร้อยอีก
ใช่ ผมเลือกบ่เปลี่ยนนี่บ่โอ้หนังควายดอนตัวนี้เอาหนังควายดอนนี่
หนังกล้วยดอนนั่น นั่นไงนั่น หนังกล้วยดอนนั่น
เอา
นี่เป็นหนังกล้วยดอนนั่น
นี่จัดไป6 มัด
โอเคค่ะ
พออยู่ในนี้มันก็6 มัดพอดีแล้วป่ะ <laughs> ฮิว สนุกจริงๆเลยแขกผู้มีเกียรติเลย
บกเนี่ยบักบกเลยอะไร
โอ้ยลอตเตอรี่อีกแล้วโอ้ยไปก่อนเด้อไปรอเด้อเนี่ย ต้องให้พ่อใหญ่แหลมเด้อลอตเตอรี่เนี่ย วันนี้เราจะมาอุดหนุนอะไรกันดี
ห้อยเดือ
หอยเดือเหรอหอยเดือมีอยู่ถุงเดียวเองเนี่ย
เดียวนั้น
อ้าวบักหอยเดือได้แล้วครับ1 ถุงเอาไว้ก่อนแม่เดี๋ยวผมสิลืม ฝากก่อนนะจ๊ะโอ้จะเป็นสะอ่อนบักหอยหน้าเพิ่นครับ
ห้อยกระต่ายจ้า
หอยกระต่ายจ้าได้แล้วเนาะบักหอยเดือเนาะใส่ถุงแล้วเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวตามออเดอร์ไปต่ออีก จิโปมมีบ่เนาะมานี่เนาะจิโปมข่อยเนาะ จิโปมจิโปมแม่ยายขาน เฮ้แม่ยายขานว่ามีแต่ปลาแดกเดี๋ยวปลาแดกแล้วไปตามหลังนะปลาแดกนะ ใจเย็นปลาแดกเอาจิโปม จิโปม จิโปม อันนั้นตัวใด ตัวนั้นใหม่กว่าบ่ โอ้ ตัวนี้ใหม่กว่า เอาตัวนี้ก็ได้ไหม เจ็ดถุงเนาะทั้งเบิด โอ้ ตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าฟิตไว้เลยตัวนี้ นี่พี่น้อง เอาแบบนี้ส่งดีกว่า มันจังสิอันนี้ แต่ว่าตัวนี้มันอยากเป็นอันนี้เนาะ มันสิบ่อันนี้ปานใดเนาะ บ่สดปานใดเนาะ แต่ว่าก็สดอยู่ แต่ว่ามันหังบ่ได้ฟิตไว้ เออ เอาตัวนี้ดีกว่า เจ็ดถุงเนาะแม่เนาะ โอเค ได้แล้ว จิโปมได้แล้ว โอเค เจ็ดถุงตามออเดอร์นะครับ นี่ครับ จิโปมเจ็ดถุง จ้า น้องงัวบ่มีครับ บ่มีออเดอร์น้องงัว โอ้ย บักหอยเดือ แต่บักหอยเดือก็มีถุงเดียววันนี้ อันได้แล้ว ได้แล้วนะ ซอยแม่ใหญ่นั่นแล้ว จ้า บาดนี้ก็สิไปเอาแม่ใหญ่ปลาแดกตัวบัดเนี่ย โง่มาทางปลาแดกตัวบัดเนี่ย ปลาแดกห้าปุก เอาตัวใหญ่เบิดเลย ห้าปุกเด้อยายเด้อ จ้า ปลาแดกแม่ใหญ่ขัน เอาตัวใหญ่ๆ เลย ห้ากระปุกนะจ๊ะแม่จ๋า นี่ ปลาหยังก่อ ปลาหางแดง ใส่ ตัวใดหางแดงๆ เบิ่งดู โอ้ ตัวนั้นบ่ มีปลาหางแดงพี่น้องครับ นั่นๆๆ นี่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นตาสีกเนาะ สมแขวได้ มีหอดบักสมหม้อได้นี่ บักสมหม้อก็มีได้พี่น้องเด้อ บักสมหม้อ หรือว่าเปรี้ยวเนิน เปรี้ยวเนินนั่นเองนะครับ บักสมหม้อ บักสมหม้อ บักหอยเดือนี่หลายยามนี่ เอามาตามออเดอร์ ห้าปุกนะครับ พี่น้องผู้ใดจะได้หยังก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นจิโปมนะครับ เป็นปลาแดกตอน ปลาริมโขง หรือว่าสิเป็นบักหอยเดือนะครับ มีเบิดซุแนวครับยามนี้นะครับผม อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน สิไปส่งของสวยแล้ว สวยแล้ว ย่านมันบ่ทันเพิ่น บักหอยนาก็มีนะครับ หอยนา หอยขี้กระต่าย หอยโข่งนะครับ มีด้วยนะจ๊ะ ปลาหลด ปลาหลดแห้ง ปลายอนแห้ง หนังเข้มนะครับ เอาครบแล้ว เมนูครบแล้วบัดนี้ ไปก่อน ไปก่อน ไปส่งของก่อน มันจะสวยจะบ่ทันการ ครบแล้วยายเนาะ โอเค จวดจ้าด ไปแล้วพี่น้องครับ สบายดี อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรอาจารย์หลอยอยู่ใต้คลิปคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ